สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่ลูกพาลุยนะคะ วันนี้เราก็มาเฝ้าแม่อยู่ที่โรงพยาบาล แต่ว่าเราก็แกล้งน้องชายนะคะทุกคน นางตื่นสายมาก โลนางนะคะ ยังไม่ยอมตื่น ซึ่งเราก็ตื่นมาเรียบร้อยละ เราก็ตื่นไปซักผ้าให้แม่เรียบร้อยแล้วมือเราก็เย็นมาก ซึ่งฝนตกนะคะ ทุกคนฝนตกมากๆเนี่ย ก็ยังไม่ยอมตื่นอีกนะคะ ทุกคน เราก็ต้องแกล้งนะคะ ตอนเด็กๆเราก็เคยแกล้งนางแล้วแหละ เวลาเรา ไปกลับไปเที่ยวอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนเราไปเที่ยวหน้าหนาวเราก็ชอบเอามือเย็นๆของเราไป จับตามขี้พุงของมันหรือว่าตามหน้าของมันอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน เพราะว่า เนี่ยเพราะว่ามือเราเย็นเราก็จะแกล้งมันเหมือนเดิม จับขี้พุงค่ะ เอามือเย็นๆของเรามันก็จะได้ตื่นนะมันก็ยังไม่ยอมตื่นเพราะว่านอนดึกมาก นอนดึกตื่นสายค่ะ และแล้วเราก็แอบหุงข้าวนะคะ ทุกคนแอบหุงข้าวเพราะว่าเขาไม่ให้ทำกับข้าวนะ เราก็จะหุงข้าวไว้แม่บอกว่าอยากกินข้าวร้อนๆนี่แน่ข้าวเราก็หุงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคน แม่บอกว่าให้เปิดฝาไว้ ไม่งั้นมันจะบูดเออเขาทำกันแบบนี้ แล้วก็ว่าเอ๊ะถ้าเปิดฝาไว้นานๆเดี๋ยวมันจะไม่ร้อน เนี่ย คุณแม่ของเรา อันนี้คือมาผ่าตัดนะคะ ทุกคนผอมไปเยอะมาก เยอะมากๆเลย เมื่อก่อน อ่าแม่เป็นคนอ้วนนะคะ ทุกคนเนี่ยยิ้มยังสวยแล้วยังยิ้มสวยเหมือนเดิมขนาดผอมขนาดนี้ยิ้มสวยอยู่นะคะ ทุกคน แล้วก็แกล้งถามไปว่าแอบแขกขี้มูกนะคะ ทุกคน แล้วก็แอบแกล้งถามแม่ว่าเออแม่ มาอยู่โรงพยาบาลกี่วันแล้วอย่างเงี้ยนะคะทุกคน แม่ก็ว่าโอ้นานแล้วนะ สิบหกวันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ และแล้วก็ เขาก็อยากกลับบ้านมากๆแล้วแหละเราก็รู้เราเองก็มาอยู่สักสองสามวันแล้วเราก็อยากกลับบ้านเหมือนกัน ถ้าหากเรากลับบ้านได้ ไปอยู่ที่บ้านแล้วก็ หาของกินง่ายอะค่ะทุกคนง่ายๆก็คือหาของกินง่ายทำกินเองเนี่ยนะคะทุกวันเราก็ต้องไปซื้อเอา อันนี้เราก็คุยกับแม่นะคะ แต่ก็ แม่ผ่าตัดมาสิบหกวันแล้ว แต่ก็แม่ก็แข็งแรงมากๆนะคะทุกคน ลูกเดินเองได้ แล้วก็ไปฉี่เองได้ หลายวันก่อนต้องเวลาลูกโตต้องพยุงลูกนั่งแล้วก็ค่อยๆเดินอย่างนี้นะคะทุกคนแต่วันนี้ เดินเองได้ลูกตื่นขึ้นมาฉี่เองได้อย่างนี้นะคะ และแล้วก็ แม่ก็บอกว่าเอออยากกลับบ้านแล้วนะหลายวันไม่รู้ว่าอีกกี่วันเงี้ยนะคะทุกคนเพราะว่าแม่ผ่าตัดค่อนข้าง แผลแผลใหญ่มาก เพราะว่าเราก็ผ่าตัดทวารหนักนะคะ เพราะว่าเราแม่ผ่าตัดทวารหนักทวารหนักคือเป็น คล้ายๆกับแบบว่าเออเป็นเป็นเยอะแล้วคล้ายๆเป็นเนื้อร้ายนะคะทุกคนก็เลยต้องตัด ตัดแล้วก็เราต้องปิดนะคะ ปิดทาง ปิดทางทวารหนักแล้วก็ต้องเจาะข้างนะคะทุกคนตอนนี้ แม่มีถุงอุจจาระอยู่ที่หน้าท้องนะคะทุกคน เราเองก็ยังไม่เคยเห็นนะ เราเพิ่งได้เห็นแม่นี่แหละ ในอีนี่ก็ยังไม่ตื่นอีกนะคะทุกคน ดูมันยังไม่ตื่นอีก นอนดึกตื่นสายเออก็คือแบบนี้แหละ แล้วก็แกล้งมันสักพักหนึ่งนะคะทุกคน ให้มันนอนไม่ได้อย่างงี้เข้าใจปะ ให้มันนอนไม่ได้ให้มันตื่นในมือเราก็เย็นเท้าเราก็เย็น พอฝนตกตกทั้งวันทั้งคืนไม่เข้าใจว่าโอ้โหนานนี้ฝนตกเยอะมาก นี้ที่เรานอนนะคะเราอันนี้เตียงที่เรานอนเฝ้าแม่ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือน้องชายน้องชายนอนอยู่ที่นี่นะคะทุกคนติดกับหน้าต่าง ซึ่งถ้าเราเปิดหน้าต่างนี่เย็นมาก นี่คุณแม่ของเราก็นอนเตียงนี้นะคะคนป่วย คนป่วยเขาก็ให้นอนอีกเตียงนึง เราก็อยู่ไทยนะคะทุกคนเราทำงานอยู่ที่ไทยแต่เราก็รีบกลับไปหาแม่ที่ลาดชานนะคะ แม่ก็ไปผ่าตัดอยู่ที่เมืองน้ำจางอ่าซึ่งที่บ้านเราอยู่ก็คือเมืองนางสิบสอง เมืองนางสิบสองที่มีถ้ำนางสิบสองนั่นคือเป็นบ้านของเราเลยนะคะ และแล้วก็จากบ้านเราขึ้นไปน้ำจาง ก็ประมาณชั่วโมงนึงนะคะถ้าเป็นรถยนต์ก็ประมาณชั่วโมงนึงถ้าเป็นรถเครื่องก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนี่นะคะทุกคน เดี๋ยวนี้หนทางถนนหนทางดีมากไปง่ายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ และแล้วก็ เราก็เลิกมารักษาที่นี่เพราะว่าที่นี่ อุปกรณ์อะไรมันก็ค่อนข้างมีครบทุกอย่างแต่ถ้าเป็นบ้านเราโรงพยาบาลก็มีแต่อาจจะไม่มีพร้อมขนาดนี้นะคะทุกคนเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะไม่พร้อมมากนี่นะคะ และแล้วก็เราไปที่น้ำจาง น้ำจางนี่ค่อนข้าง ทุกคนนะคะเขาจะพูดแต่ภาษาพม่านะคะทุกคน ไอเราก็พูดไม่ได้เลย พูดภาษาพม่าไม่ได้เลยนะคะเนี่ยรอน้องชายตื่นเพราะว่าที่เราจะไปซื้อกับข้าว นี่นางตื่นแล้วนะคะนางตื่นแล้ว แล้วก็ไปรูแม่นะคะ ไปรูแม่ที่ถุงถุง อ่าเขาเรียกว่าถุงหน้าท้อง เออ นั่นแหละ เวลาเราก็ต้องหมั่นสังเกตดูนะคะ ไม่งั้นมันจะเลอะเทอะออกมา โอ้โห หลายวันก่อน แม่ แม่กำลังเดินไปไม่กี่ก้าวเองนะคะ โอ้โห อุจจาระไหลค่ะ มันไหลออกมานอกถุง ซึ่งลงไปหมดเลยตามขาตามแข้งตามเท้า ลงไปถึงรองเท้าเต็มหมดเลย ไอเราก็ต้องรีบไปเรียก อ่า พยาบาลหรือคุณหมอมาทำให้นะคะทุกคน ซึ่งไอเราไม่กล้ารู้แผลแม่นะคะ ไป นั่งดูไกลๆได้ แต่ว่าอยู่ไปรู้ใกล้ๆไม่ได้ ค่อนข้างกลัวอยู่นะคะทุกคนแผลยาวมาก แล้วก็ที่ ที่เจาะหน้าท้องที่เพื่อที่เอา อุจจาระหน้าท้องนั่นนะคะทุกคน เราก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะคะ เพิ่งเห็นครั้งแรกเอง เราก็ซึ่งไม่เคยเห็นมาที่ไหนเลย แค่แค่ได้ยินว่า เออ ถุงอุจจาระหน้าท้อง ถุงอุจจาระหน้าท้อง เออ บางคนบอกว่า เจาะหน้าท้อง อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง ไอเราก็ไม่ ไม่เคยเห็นไงคะทุกคน เราก็เพิ่งเห็นครั้งแรก แล้วก็เจอกับแม่เราซะด้วยเนี่ยค่ะ ตอนที่แม่ผ่าตัดอ่ะ มันก็หลายอย่างนะคะทุกคน คือมีไส้ติ่งด้วยนะคะ โอ้โห คนเฒ่านี่สู้มากๆ คือแข็งแรงมากๆนะคะทุกคน แผลยาวเหยียดคือฟื้นตัวไวมากนะคะ เพราะว่าแม่ แม่เราเป็นคนที่ทำงานเนาะ ทำไร่ทำงาน เออ ทำไร่ทำงาน ทำไร่ทำนาอย่างเงี้ยนะคะทุกคน แล้วแล้วก็แม่ค่อนข้างฟื้นตัวไว ก่อนที่เราจะไปแม่ผ่าตัดออกมา สองสาม วันละ ไอเราก็ตัดสินใจไปหาแม่ ไปให้กำลังใจแม่บ้างอย่างเงี้ยนะคะทุกคน แม่เห็นเราแล้วแม่ก็อาจจะเออฟื้นตัวไวว่าว่าลูกๆมาหาอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ที่บ้านอาจจะมีน้องชายนะคะ น้องชายดูแลอยู่ เราก็อยู่ไทยเนาะ เราก็มีน้องชายคนที่ คนที่สองก็อยู่ไทย มีคนเล็กสุดอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วเราก็ เราก็รีบกลับเลย แล้วก็ไม่ได้เอาน้องบอลกลับด้วยนะคะทุกคน น้องบอลไป ฝากให้คุณย่ากับคุณปู่ แล้วก็เราก็ขอบคุณเขามากๆนะคะ ที่เขาดูแลน้องให้ และเราก็รีบกลับบ้านนะคะทุกคน เราก็ไปให้กำลังใจแม่ไปอยู่กับแม่สิบกว่าวัน เราก็ต้องมีธุระ ยังไม่ใช่ธุระสิ แล้วก็มีภาระอยู่ทางนี้ เราก็ต้องรีบกลับมา เพราะว่าน้องเปิดเทอม วันที่ยี่สิบสี่นะคะ เพราะว่าตอนที่วันที่เรากลับวันที่แปด กว่าจะถึงบ้านก็สองวันนะคะ ทุกคนเดินทางสองวัน แล้วก็ทุกอย่างก็ดีขึ้นนะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ